สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะลาวพัฒนาอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ มาแล้วมาแล้วอาจารย์กลับมาแล้วนะคะ ปังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เปิดแสดงว่าส่งท้ายปีเก่านะคะ เราเริ่มต้นด้วยการดีนะคะ <laughs> ถือว่าเริ่มต้นได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่โอ้ยแอดจำได้นะคะ ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ ทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยต้นปี ถ้าถูกรัฐบาลไทยวันที่สองนี่แสดงว่า เอ้ย เราเปิดงานได้ดีแล้วนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ทุกคนถูกหวยต้นปีนะคะ อะไรก็มีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ สามสี่นะคะ มาที่สี่นะคะ ทุกคนอาจารย์ก็เจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ สี่ห้านะคะ ตรงๆนะคะ ตายย้อนแอดนี่ละบ่จ้าติดดับว่าสันติโอ้ยขออภัยอีหลีเนาะจ้ะเนาะก็มาหลุดดับนะคะ ดับก็หลุดนะคะ ส่งท้ายปีเก่าจริงๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าเอาหนึ่งมาใส่กรึบก็เป็นห้าสี่หนึ่งเลยเนาะเอ้ยมีนี่นะคะ ทุกคนนะคะ จับตามองนะคะ ขอให้สูตรอาจารย์เดินต่อปังต่อนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์เป็นวันโกนนะคะ แถมลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ชนกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยนะคะ สนั่นผันเมือง สนั่นผันเมืองก็เข้ามาติดตามได้เลยนะคะ เข้ามาติดตามเรื่อยๆเราก็ลงแนวทางกระหน่ำซัมเมอร์เซลแน่ๆจักทั้งไทยทั้งลาวเลยค่ะ หาดูเอานะคะ หาดูเอาทุกคนนะคะ บางทีก็ช่วยแอดดูหน่อยนะคะ วันที่นะคะ ส่วนมากจะเป็นวันที่ผิดนะคะ วันที่ผิดเดือนผิดอะไรอย่างเงี้ยพศผิด เอาช่วยกันดูนะคะ ทุกคนผิดแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นงวดไหนเนี่ยนั่นแหละ อาจจะเขียนพศหกแปดเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้ช่วยกันทักกันท้วงหน่อยเด้อค่ะ เอออยากแต่น้ำมันวันที่นี่แหละแอดโอ้ยเอานี่นะคะสี่ห้าได้กันอยู่บ่เนาะค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ไปกันต่อนะคะ อาจารย์เจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ ช่วยกันค่ะ ทุกคนช่วยกันดูนะคะ โอ้ยแอดตัวนี้คืองามแท้แต่ว่าหวยพี่บ่ายอย่างเนาะออกตัวสี่เอาพูดพูดถึงมันออกตัวนี้ก็ดีนะคะสี่ห้าหนึ่งนะคะห้าสี่หนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็ออกออกบ่อยมากสี่ห้าสี่หนึ่งนะคะ ต่อไปนี้วันพุธเราก็ซื้อแต่ตัวนี้เพียง วันพุธนี่ออกบ่อยจริงๆนะคะทุกคน โอ้ยออกกระดักกระดอกกระเดียเนาะเอามาดูนะคะ วันศุกร์อาจารย์ให้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวก็ได้พักได้ผ่อนกันแล้วนะคะฟื้นละบอเนาะเข่าดาวเดินทางกลับกันหรือยังนะคะ ถ้าเดินทางกลับแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ แตกสามตัวตรงโอ้ยตั้งแต่หูจักกับแอดมามีแต่รวยมีแต่รวยว่าสันเด้อให้เขาซาโลดจ้ะเอามาดูนะคะ วันโกนวันศุกร์ที่สองมกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ สูตรอาจารย์บนล่างเลยนะคะ สูตรอาจารย์บนล่างลองดูเด้อสายรูดนะคะ งวดก่อนนี่ก็เด้งนะคะ อาจารย์ยังอยู่ที่สามสี่นะคะ สามสี่ฟันโบ๊ะเลยนะคะ อาจารย์ฟันไปที่สี่นะคะ ขอให้ฟันให้ขาดนะคะ สามศูนย์ สามศูนย์ งวดก่อนเจ้าแม่ใส่บักคักบ่มาบ่แม่นสิมางวดนี้บ่ค่ะ สามศูนย์ สามสอง สามเก้า นะคะ สี่หนึ่ง นะคะ สี่แปด สี่เก้า ก็ค่อยร้อนเด้เน้นไปที่ สี่หนึ่ง สี่เก้า นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นไปที่ สี่หนึ่ง สี่เก้า วะ สี่หนึ่ง สิมาอีกบ่ชนแล้วนะคะ ชนตัวเด่นของหลานแล้วนะคะ ชนเลขติดเนาะ เลขติดนะคะ ชนเลขติดแล้วนะคะ ทุกคน เอาลองดูนะคะ เราจะมีสถิติให้ดูนะคะ มีสถิติให้ดูอาจารย์เน้นไปที่ สี่หนึ่ง สี่เก้า นะคะ สี่หนึ่งมาอีกแล้วบอแอดว่าสันโอ้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เฮ้ย ระวังลาวพัฒนานะคะ ไปรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ระวังเลยค่ะ รัฐบาลเวลาอาจารย์ให้ลาวพัฒนามันชอบไปรัฐบาลไทยนะคะ หมายว่าเป็นสี่หนึ่งสิไปหรือบ่เฮ้ย เอาแคบเอาเลยค่ะทุกคน โอ้ย ขายเอ็ดคือเห็นว่ะ เดี๋ยวทางช่องนะคะ เราก็ทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ เข้าใครว่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ แอดก็อยู่ช่องตลอดนะคะ ไม่ได้ปีไหนหรอกค่ะ ว่าหลังปีใหม่จะกลับบ้านก็ไม่รู้ตอนไหนแหละค่ะทุกคนนะคะ เออ อันนี้หวยกับ เอฟ ซี ซะก่อนค่ะ เอามาดูสถิตินะคะ มาดูสถิติของอาจารย์ปัญญาเลยนะคะ เราก็จะมีสถิติให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ สถิติให้ดูเนาะ อันรัฐบาลไทยนะคะ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อาจจะยังไม่เห็นรัฐบาลไทยของอาจารย์ปัญญาแมนบอจ้ะ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ โอ้ย คันคอ เอานี่นะคะ สถิติลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์ปัญญา สามสี่ งวดที่ผ่านมาเด้งนะคะ อ่ะขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อไปต่อนะคะ เขียนบรรทัดติดกันหน่อยนะคะ เขียนห่างกันมันหมดไวนะคะ ทุกคนนะคะ แป๊บแป๊บเดียวนะคะ เพราะบางทีเราอยากดูนะคะ ว่าตัวตัวเด่นมันเดินไหมนะคะ สายรูดนะคะ บางทีก็รูดเท่านั้นที่รอดนะคะ รูดก็ได้เด้งเลยนะคะเออเพราะว่าบางทีมันฟันไม่ได้ได้ขนาดนั้นนะคะ ทุกคนเป๊ะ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 ขนาดนั้นเนาะ แค่รูดเท่านั้นที่เข้าว่าสันติเอาลองดูจากทุกคนนะคะ อ่าสามสี่ค่ะ ติชมได้นะคะ ช่องเราติชมได้ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันอะไรที่ไม่โอเคนะคะ ติเตียนได้นะคะ ภาพชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหมนะคะ แอดก็จะค่อยๆปรับปรุงไปนะคะ คนเราเนาะการเรียนรู้นะคะ ความการพัฒนาของสมองแอดนะ <laughs> ไม่เท่าคนอื่นนะคะ คนอื่นเข้าไปถึงสิบแอดอาจจะอยู่อยู่ที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เออสมองเออเลยล่ะค่ะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะสามสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติตำลาวนะคะ สถิติตำลาวหวยไทยแอนให้เบิ่งคูคูรอบเลยคูคลิปเลย เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่เป็นไรให้ดูในคลิปนี้แหละค่ะ จะได้ไม่ต้องไปหาคลิปยากนะคะ เพราะว่าช่องเรานะคะ มันช่องลาวพัฒนารัฐบาลไทยฮานอยหวยหุ้นมันปนกันอยู่นะคะ จะมาแยกไทยเป็นไทยลาวเป็นลาวนะคะ บางทีอาจจะหาคลิปไม่เจอนะคะ เอาไหนๆก็ดูของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ดูไอ้นี่เลยนะคะ ทุกคนรัฐบาลไทยไปด้วยเลยเนาะคอยเบิ้งหลายรอบแล้วแอดเอาย้ำไว้ในใจนี่แหละค่ะ เอาสี่ห้าอ่าอาจารย์มีสี่หนึ่งพอดีนะคะหวยบ่แม่นมันสิมาอีหลีบ่ค่ะสี่หนึ่งนี่ค่ะ ทุกคน เอาไม่แน่เด้อค่ะนี่สี่หนึ่งนะคะเลขพี่บาพอดีห้าศูนย์หนึ่งสี่เนี่ยบ่แม่นสิแตกสามตัวหรอกเฮ้ยเลขพี่บาส้นอาจารย์ปัญญาพอดีเลยนี่ เด่นนะคะ รัฐบาลไทยอาจารย์ให้เด่นสี่ห้านะคะ เด่นสี่ห้าฟันไปที่ห้านะคะสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ ทุกคนเน้นนะคะ เน้นไปที่ห้าเก้า ห้าศูนย์นะคะหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่ง เก้าห้าเก้า เก้าห้าศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็นรัฐบาลไทยอาจารย์ปัญญาอาจารย์ฟันไปที่ห้านะคะ อาจารย์ฟันไปที่ห้านะคะสี่ห้าฟันห้านะคะ แอดยานลาวพัฒนานี่ไปรัฐบาลไทยนะคะ พอรัฐบาลไทยก็ไปออกลาวพัฒนาประมาณนี้นะคะ มันชอบสลับกัน ระวังเด้อระวังเลขวันศุกร์ของอาจารย์จะไป เอ่อไปไอ้นี่นะคะ ไปรัฐบาลไทยไปบ่อยนะคะ ของอาจารย์นะคะ บางทีก็มาตัวเน้นเลยนะคะ ให้ไทยไปลาวให้ลาวมาไทยประมาณนั้นนะคะ วันไหนที่ออกพร้อมกันนี่ ประมาณนี้แหละค่ะ สูตรตลปัดหมดนะคะ น่ากลัว เอาลองดูนะคะ ทุกคนนะคะอันนี้ลาวพัฒนานะคะอ่ะแคปเอาเลยจ้ะ เด่นสามสี่นะคะ เด่นสามสี่ฟันสี่นะคะสามศูนย์ สามสอง สามเก้านะคะสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้าค่ะทุกคน เน้นไปที่สี่หนึ่งแล้วก็สี่เก้าค่ะอ่าแคปจ้ะทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนะคะนำเสนอไปนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสวัสดีจ้า